จริงๆยังไม่จำเป็นต้องถึงขนาดไป ขึ้นเพจขอให้ประชาชนมาช่วยนะครับผมคิดว่ามันก็จะทำให้เกิดความไม่เข้าใจรัฐบาลไม่ได้มีอะไรขัดขวางผมก็อยากจะเรียนให้แม่ทัพภาคสองได้ทราบเดี๋ยวผมจะโทรคุยนะครับเพราะว่าถ้าขาด
เมื่อเร็วๆนี้ได้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมออนไลน์อย่างกว้างขวาง หลังจากเพจ Facebook ของกองทัพภาคที่สอง เผยแพร่ข้อความขอรับบริจาคลวดหนามหีบเพลงจากประชาชน โดยระบุว่าเป็นสิ่งของจำเป็นเร่งด่วนที่จะนำไปใช้ในภารกิจป้องกันชายแดนในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง เช่น อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ และบุรีรัมย์ การประกาศขอรับบริจาคครั้งนี้ทำให้หลายคนรู้สึกแปลกใจและตั้งคำถามตามมาว่าทำไมกองทัพซึ่งได้รับงบประมาณปีละหลายแสนล้านบาทถึงกับต้องพึ่งพาการบริจาคจากประชาชนในเรื่องที่ถือว่าเป็นภารกิจหลักของกองทัพเองแทนที่จะใช้งบประมาณหรือระบบจัดซื้อภาครัฐตามปกติในเวลาต่อมานายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีได้ออกมาแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนว่ารัฐบาลไม่เคยเพิกเฉยต่อความต้องการของกองทัพและพร้อมสนับสนุนทั้งงบประมาณและทรัพยากรต่างๆอยู่เสมอเขายังกล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่าหากหน่วยทหารมีความต้องการสิ่งของหรืออุปกรณ์ใดเร่งด่วนก็สามารถยื่นเรื่องอย่างเป็นทางการผ่านกองทัพบกหรือขอใช้งบกลางจากรัฐบาลได้ทันทีพร้อมย้ำว่าที่ผ่านมาไม่มีการปฏิเสธคำร้องขอใดๆจากฝ่ายความมั่นคงเลย
ที่ที่ที่ผม เป็น ก็ขอแสดงความเสียใจกับ ข้าราชการทหาร ที่ได้รับ ความบาดเจ็บนะครับพวกเราก็เป็นเรื่อง ต้องเสียใจ นะครับ
คำพูดของนายภูมิธรรมยังสะท้อนความไม่พอใจอย่างมีนัยยะต่อการกระทำของกองทัพภาคที่สอง
ที่ ทีนี้เรื่องนี้เนี่ย ที่เมื่อเช้าเป็นข่าวแล้วก็ ทางทหารเขาได้
เพราะการที่หน่วยงานรัฐออกมาขอของบริจาคประชาชนในลักษณะนี้ไม่เพียงแต่สร้างความสับสนในสังคมแต่ยังอาจตีความได้ว่าเป็นการส่งสัญญาณว่ารัฐบาลไม่มีศักยภาพในการดูแลเรื่องความมั่นคงซึ่งในทางการเมืองแล้วอาจถือได้ว่าเป็นการทำให้รัฐบาลเสียหน้าอย่างไม่ตั้งใจในเชิงภาพลักษณ์การที่ประชาชนเห็นทหารซึ่งเป็นหนึ่งในสถาบันที่เข้มแข็งที่สุดของประเทศออกมารับบริจาคย่อมกระทบกับความน่าเชื่อถือของฝ่ายบริหารอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ยิ่งในบริบทที่รัฐบาลกำลังพยายามแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพและความพร้อมในการบริหารประเทศยิ่งทำให้ภาพลักษณ์ที่ควรจะเข้มแข็งกลับถูกตั้งคำถามฝั่งกองทัพเองโดยเฉพาะพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกก็ออกมาชี้แจงว่าการขอรับบริจาคในครั้งนี้เป็นเพียงแนวทางเสริมเพื่อรองรับสถานการณ์เฉพาะหน้าเท่านั้น เนื่องจากกระบวนการจัดซื้อทางราชการต้องใช้เวลาและลวดหนามตามสเปคที่ต้องการนั้นไม่สามารถหาซื้อได้ทั่วไปจำเป็นต้องสั่งผลิตจึงต้องใช้เวลาการรับบริจาคจึงเป็นเพียงทางลัดเพื่อให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ทันทีในระหว่างรอขั้นตอนปกติอย่างไรก็ตามหลังเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากทั้งประชาชนและภาครัฐกองทัพภาคที่สองได้ประกาศยุติการรับบริจาคในวันที่ สิบสี่ สิงหาคมโดยระบุว่าได้รับการสนับสนุนเพียงพอแล้วและขอขอบคุณทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเมื่อพิจารณาในเชิงความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลและกองทัพเหตุการณ์นี้อาจไม่ได้สร้างผลกระทบเฉพาะในเชิงภาพลักษณ์ต่อสาธารณชนเท่านั้นแต่ยังอาจสร้างบรรยากาศของความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจและเพิ่มความรู้สึกระแวงกันระหว่างฝ่ายการเมืองกับฝ่ายทหารด้วย ทั้งนี้เป็นเพราะการที่ทหารออกมาดำเนินการเช่นนี้ในมุมมองของฝ่ายการเมืองอาจคิดได้ว่าเป็นความพยายามของกองทัพในเชิงปลุกกระแสชาตินิยมเพื่อสนับสนุนกองทัพเหมือนกับรัฐบาลทหารในอดีตที่เคยขอรับบริจาคเงินจากคนไทยทั้งประเทศคนละหนึ่งบาทเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายให้คณะทนายความฝ่ายไทยไปต่อสู้คดีปราสาทเขาพระวิหารในศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือศาลโลกดังนั้นกรณีนี้จึงไม่ใช่เพียงเรื่องลวดหนามแต่เป็นสัญญาณสะท้อนถึงภาวะที่รัฐบาลเองกำลังตกเป็นเบี้ยล่างของกองทัพซึ่งในภาวะที่รัฐบาลไม่หลงเหลือความชอบธรรมในทางการเมืองเช่นนี้ประกอบกับทักษิณชินวัตรและแพทองธารชินวัตรกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญทั้งเรื่องคดีหนึ่งหนึ่งสองคดีป่วยทิพย์ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจและคลิปเสียงสนทนากับผู้นำกัมพูชามาเจอกับเรื่องลวดหนามหีบเพลงทิ่มแทงใจดำเข้าไปอีกจึงไม่แปลกที่ภูมิธรรมจะออกอาการหัวเสีย